นายพรพจน์ เพ็ญพาส ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนายภูสิทธิ์ สมจิต นายรณรงค์ นครจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัด พนักงานรัฐวิสาหกิจ นักเรียน นักศึกษา องค์กรภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันปิยมหาราช ณ บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดสระแก้ว เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประชาชนชาวไทยและประเทศชาติ ซึ่งในวันที่ 23 ตุลาคม ถือเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพัฒนาการศึกษา การทหาร การสื่อสาร การรถไฟ และทรงโปรดให้มีการเลิกทาส ณ วัดเหล่าอ้อย อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ได้จัดพิธีอุปสมบทถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมพิธีการบรรพชาอุปสมบทหมู่จำนวน 164 คน โดยผู้เข้าบรรพชาอุปสมบทจะได้ร่วมกันถือศีลปฏิบัติธรรม ฝึกตนให้เป็นคนดี มีศีลธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ตลอดระยะเวลา 15 วัน ที่วัดสระแก้วพระอารามหลวง อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว นายพรพจน์ เพ็ญพาส ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนายภูสิทธิ์ สมจิต และนายรณรงค์ นครจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายณัฐชัย นำพูนสุขสันต์ ปลัดจังหวัดสระแก้ว และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ ข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีวันออกพรรษา และได้น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน นายภูสิทธิ์ สมจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดงานประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ ที่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ โดยอำเภอเขาฉกรรจ์ได้ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันจัดงานประเพณีดังกล่าวขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยการตักบาตรที่วัดนี้มีความเป็นเอกลักษณ์ พระสงฆ์จะเดินลงมาจากวัดถ้ำเขาฉกรรจ์ มีบันไดทอดยาวลงสู่บริเวณลานวัดเขาฉกรรจ์ เปรียบเสมือนบันไดทิพย์ทอดยาวจากสวรรค์ดาวดึงส์สู่เมืองสังกัสสนคร โดยมีการอัญเชิญพระพุทธรูปปางโปรดโลกขึ้นรถเลื่อน ตามด้วยขบวนพระภิกษุสงฆ์อุ้มบาตรลงจากเขาฉกรรจ์ พร้อมทั้งประชาชนจะตั้งแถวรอทั้งสองฝั่งเพื่อใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ ที่ปราสาทสดกก๊อกธมตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง นายวรพัฒน์ ขำสุวรรณ นายอำเภอโคกสูง พร้อมด้วยนายตัน สวาน ที่ปรึกษาในอำเภอโอจโร จังหวัดบันเตียเมียนเจย ราชอาณาจักรกัมพูชา และประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 120 รูป ตลอดทางเดินเข้าไปยังปราสาทสดกก๊อกธม โดยมีการจัดตั้งริ้วขบวนพร้อมด้วยพระสงฆ์เดินออกมาจากประตูปราสาท ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา ตลอดทางเดินรอใส่บาตรแด่พระสงฆ์ อีกทั้งยังได้มีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรม ภายในบริเวณปราสาทสดกก๊อกธม ที่วัดมะกอก อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว นายพรพจน์ เพ็ญพาส ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันทอดกฐินสามัคคี ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ มีความสำคัญในการส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพื่อทำนุบำรุง และส่งเสริมวัฒนธรรมทางพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรือง ซึ่งทางจังหวัดสระแก้ว ได้กำหนดให้ข้าราชการจังหวัดสระแก้ว จัดทอดกฐินสามัคคีเป็นประจำทุกปี โดยปัจจัยในการทำบุญทอดกฐินในปีนี้จำนวนกว่า 624,027 บาท 50 สตางค์ โดยถวายให้ทางวัดเพื่อใช้ในการบำรุงศาสนาต่อไป นายพรพจน์ เพ็ญพาส ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนายพีรพงษ์หมื่นผ่อง หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอ ทหาร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพระเพลิง และส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจฝายน้ำบ้านภูเงิน เนื่องจากมีน้ำป่าไหลหลาก โดยช่วงที่ผ่านมามีฝนตกหนัก และระดับน้ำมีปริมาณมาก หนุนเข้ามาท่วมบ้านเรือนราษฎร ที่อาศัยอยู่ใกล้คลอง พร้อมทั้งพืชผลทางการเกษตร จนได้รับความเสียหาย หลังจากได้ตรวจสภาพดูปริมาณน้ำแล้ว จึงมีความเป็นห่วงประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ลุ่ม บางส่วนได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น ให้อพยพออกจากบ้านอยู่ในที่ปลอดภัย โดยได้รับความช่วยเหลือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นช่วยเหลือในเบื้องต้น พร้อมได้ประสานกรมชลประทาน ขอเครื่องผลักดันน้ำจำนวน 5 เครื่อง เพื่อผลักดันน้ำในพื้นที่น้ำท่วมให้ระบายน้ำโดยเร็วที่สุด เพื่อป้องกันบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย ที่บริเวณโครงการเขื่อนป้องกันตลิ่งริมคลองพระสะทึง บริเวณบ้านลัดกระสัง ชุมชนย่อยที่ 14 เขตเทศบาลเมืองสระแก้ว นายธีรชัยลิ้มประสิทธิศักดิ์ นายอำเภอเมืองสระแก้ว พร้อมด้วยนายพีรพงษ์หมื่นพอง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดสระแก้ว โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสระแก้ว และเทศบาลเมืองสระแก้ว ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบการทรุดของเขื่อนป้องกันตลิ่ง ซึ่งได้รับความเสียหายจากน้ำกัดเซาะเป็นระยะทางรวม 200 เมตร ซึ่งโครงการดังกล่าวเป็นเขื่อนป้องกันตลิ่ง ประเภทหินเรียง ความยาว 500 เมตร โดยสาเหตุเกิดจากปริมาณน้ำบริเวณคลอง มีการลดปริมาณลงอย่างรวดเร็วทำให้ตลิ่งดังกล่าวที่เพิ่งก่อสร้าง เกิดการทรุดตัว เนื่องจากสภาพการเกาะตัวของดินยังไม่แน่น จึงเป็นสาเหตุให้เกิดการทรุดตัวลง ทางโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสระแก้ว ได้ติดตามให้ผู้รับจ้างเข้ามาทำการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน 2 เดือน เนื่องจากยังอยู่ในระยะประกันสัญญา ทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้ว ได้ประสานในอำเภอเมืองสระแก้ว และเทศบาลเมืองสระแก้ว ให้ประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ระมัดระวังอันตราย ที่โรงเรียนบ้านวังบุรพา หมู่ที่ 18 ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น นายพรพจน์ เพ็ญพาส ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนายรณรงค์นครจินดา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการและส่วนราชการ ออกหน่วยให้บริการประชาชน โดยภายในงานได้มีการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค มอบเงินให้แก่ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากจน พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์กีฬา การให้บริการด้านสุขภาพอนามัย การนวดสมุนไพร การรักษาพยาบาล การแนะนำการประกอบอาชีพ บริการตัดผม เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน ให้สามารถเข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว